น้ำหวาน ซาซ่า เผยจุดแตกหักกวาง AB normal เหตุเกิดในใต้น้ำ ยุติความสัมพันธ์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสาวน้ำหวาน ซาซ่า และหนุ่มกวาง AB normal ที่ล่าสุดน้ำหวานได้ออกมาเปิดใจในรายการ Club Friday Show เล่าถึงจุดแตกหักในวันเกิดเหตุว่า น้ำหวานเล่าว่าหวานยังไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะคะ พูดที่นี่เป็นที่แรก และจะพูดที่นี่เป็นที่สุดท้าย คือปัญหาบนเรือเหมือนเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว คือทริปนั้นหวานไปดำน้ำ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นใต้น้ำค่ะ เป็นความเข้าใจผิดคุณแม่กับพี่กวางที่เป็นบัดดี้กัน มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเอ่ย พอลงไปในน้ำขึ้นมาแล้วต้องโกรธ น้ำหวานได้ตอบว่า คุณแม่บอกว่าแม่จบแล้วนะกับกวางแม่ไม่ไหว ในฐานะที่เราเป็นคนกลาง น้ำหวานตอบว่า แล้วหวานอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้น หวานก็อึดอัดมาก เราเป็นคนกลางเราเหนื่อยอยู่แล้ว คนหนึ่งก็แม่ คนหนึ่งก็แฟนหวาน พยายามไกล่เกลี่ยจนถึงที่สุด ถ้าย้อนดูประวัติความรักหวานจริงๆ มันผ่านการสู้มาไม่น้อย เลือกใช้คำว่าลดสถานะความสัมพันธ์ มันไม่เหมือนกับเลิกใช่ไหม น้ำหวานได้ตอบว่า หวานลดความสัมพันธ์กลับมาอยู่ในที่เดิม เผื่อวันหนึ่งเราเคลียร์ได้ ถ้าณวันนั้นมีการขอโทษอะไรหวานยอมโดนสังคมว่าเลย พอเรื่องในบ้านหวานจบ หวานก็เลยโพสต์แบบปลายเปิด แล้วอาการน้ำหวานหลังจากอยู่คนเดียวเป็นอย่างไรบ้าง น้ำหวานตอบว่าที่แย่เลยคือมันไม่หลับ ไม่กิน ร้องไห้อย่างเดียวเลยค่ะ นอนไม่หลับอยู่สี่วันเลย สามสี่ วันแรกหวานไม่ได้รับงานเลย ไม่ได้ไปทำงานเลย รู้สึกไม่อยากไปสู้หน้าหวานอาย